แพทก็อยู่จุดนั้นมาก่อนนะคะ เคยโดนกดค่าแรง ปีแรกก็คือหางานที่เราอยากทำยากมากๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Padi T Channel นะคะ แล้วในคลิปนี้นะคะแพทก็อยากจะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานของแพทนะคะ ที่แพทมีตลอดเกือบ หก ปีที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆใช้ข้อมูลที่แพทมีต่างๆเหล่านี้ค่ะ ให้เป็นแนวทางแล้วก็ข้อคิดนะคะ เริ่มต้นเลยตอนที่มาเนี่ยก็มาได้ตอนอายุประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ ก็คือเรียนมาจากประถมมัธยมแล้วก็มหาลัยที่เมืองไทยนะคะ เป็นหลักสูตรไทยอย่างเดียวไม่ได้เป็นหลักสูตรอินเตอร์นะคะ ย้ายมานะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเราได้ภาษาอังกฤษอยู่บ้าง แต่พอมาถึงจริงๆแล้วคือแบบ
I said, oh, what are you doing, mate?
งงมากเขาพูดแบบเร็วมากๆเลยฝรั่งออสซีเนี่ย ตอนที่แพทมานะคะ แพทก็มาในวีซ่านักเรียนนะคะ ซึ่งตั้งใจที่จะเรียนต่อปริญญาโท การมาเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจบจากมหาลัยที่เป็นหลักสูตรไทยนะคะ เพื่อนๆจะต้องมี ไอ เอล ขั้นต่ำตามที่เขาต้องการนะคะ แต่ว่าแพทเนี่ยไม่ได้สอบ ไอ เอล ตอนมา หลังจากจบมาก็ย้ายมาเลย ก็คือต้องไปเรียนต่อภาษาอังกฤษที่มหาลัยที่แพทลงเรียนไว้อะค่ะ เป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ เพราะว่าเขาต้องการ ไอ เอล เจ็ด ในระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ แพทก็ทำงานพาร์ทไทม์อยู่นะคะโดยเริ่มแรกเลยก็เหมือนกับเด็กนักเรียนไทยทั่วๆไปนะคะ ที่ทำงานในร้านอาหารไทยนะคะ ก็เป็นอาชีพยอดฮิตอันหนึ่งนะคะสำหรับนักเรียนไทยที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะ ที่ต้องการจะทำงาน งานนี้นะคะก็ได้แบบเพื่อนคนที่รู้จักอะค่ะเขาแนะนำไปก็เลยโทรไปหาเจ้าของร้านแล้วก็บอกว่าเพิ่งจะย้ายมานะคะแล้วอยากจะทำงานดูเขาก็บอกว่าได้แต่ต้องลองมาฝึกงานนะคะ ก็ไปฝึกงานที่ร้านเขาอะค่ะวันแรกซึ่งก็ได้งานเลยก็เป็นแบบเด็กเสิร์ฟรับออเดอร์แบบพาร์ทไทม์นะคะทำอาทิตย์ละประมาณ สามวันอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้ทำงานเยอะเพราะว่าตอนนั้นที่มาแรกๆอะค่ะที่บ้านยังช่วยส่งค่าที่อยู่ให้อยู่ก็เลยงานที่ไปทำก็เหมือนกับแค่งานที่เราหาเงินมาซื้อของแล้วก็จับจ่ายใช้สอยประจำวันซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถพูดคุยกับ manager ได้ด้วยว่าเออฉันอยากทำเยอะกว่านี้นะฉันอยากทำน้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รับฟังนะคะ หลังจากนั้นนะคะพอแพทเริ่มเป็นใช่ไหมคะเริ่มมีประสบการณ์แพทก็ไปสมัครร้านอาหารฝรั่งร้านขายเสื้อผ้าทำงาน reception ผู้ช่วยล้างเครื่องมือแพทย์ขายของตลาดนัดทำงานในบริษัทขายบ้านผู้ช่วยหมอฟันถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะทำงานในสาขานี้นะคะอยากจะให้แพทพูดเกี่ยวกับอาชีพ dental assistant ว่าเข้ามาทำงานได้ยังไงเริ่มต้นยังไงนะคะก็คอมเมนต์บอกแพทได้นะคะถ้ามีเพื่อนๆสนใจแพทก็จะมาทำคลิปให้นะคะจนตอนนี้นะคะแพทเป็น Senior Surgical Assistant แล้วก็ Dental Implant Coordinator นะคะ อันนี้ก็โยงมาจากงานที่แพทเคยทำก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยหมอฟัน ซึ่งอาชีพนี้นะคะก็จะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะเป็นแบบอาชีพเฉพาะทางที่ แพทเนี่ยจะช่วย specialist หรือหมอฟันเฉพาะทาง หรือว่าหมอฟันที่เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับทำ dental implant นะคะ เหมือนที่เมืองไทยเรียกว่าการใส่รากฟันเทียม การปลูกกระดูกในรากฟันนะคะ แล้วก็มีพวกการถอนฟันผ่าฟันคุดที่เป็นเคส surgical ซึ่งก็เป็นอาชีพเฉพาะทางอันหนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่คลินิกทั่วไปจะสามารถทำได้ แล้วก็แพทย์ต้องมี qualification ที่เฉพาะทางนะคะ ซึ่งแพทก็ทำงานช่วยคุณหมอในเรื่องตรงนั้นนะคะ งานที่แพททำอันนี้นะคะ ก็เป็นงานที่แพทต้องประสานงานกับคนไข้ กับคุณหมอ แล้วก็บริษัท implant ต่างๆนะคะ แล้วก็technician ด้วย ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะ เราก็อยากให้แพทโชว์ว่าวันหนึ่งแพททำอะไรบ้างเกี่ยวกับงานนี้นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วแพทจะมาทำให้ดูค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็คืองานหลักของแพทเป็นงาน full time ที่แพททำนะคะ ซึ่งแพทก็มีธุรกิจเล็กๆ อีก สอง อันนะคะ ที่เป็น side hustle ของแพทนะคะ ซึ่งแพทเนี่ยส่งเสื้อผ้าจากเมืองไทยมาขายที่นี่นะคะ แล้วแพทก็จะติดลิงก์อันนี้มาให้ด้วย อาชีพนี้นะคะ แพทได้ทำมาประมาณ สาม ปีแล้วนะคะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่แพททำก็คือขายของขวัญลูกโป่งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เริ่มทำมาได้ประมาณ สองสาม เดือนนะคะแล้วแพทก็ยังมีงานพาร์ทไทม์ที่แพททำเนี่ยนะคะ ก็คือการขายบ้านค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมทำหลายอย่างจัง เพราะว่าอันนี้มันคือหนึ่งใน mindset ของแพทนะคะ ที่แพทคิดว่าเราไม่ควรจะมีแค่ income อันเดียวค่ะ เพราะว่า multiple income นะคะ ก็เปรียบเหมือนกับโต๊ะหนึ่งโต๊ะที่มีขาหลาย ๆ อันใช่ไหมคะ ถ้าขาเราหักไปขาหนึ่งอะค่ะ เราก็ยังมีขาอื่น ๆ ที่ช่วยพยุงเราไปได้นะคะ ถ้าเกิดเรามีโอกาสที่จะได้ทำหรือลองทำสิ่งใหม่ ๆอะค่ะ แพทก็อยากจะลองทำดูด้วย เพราะว่ามันก็เหมือนกับการที่เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ นะคะ แล้วเราก็จะได้พัฒนาตัวเองไปตลอดเวลาค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะ ในประเทศออสเตรเลียเนี่ย การทำงานจะมีรายได้ตอบแทนที่ค่อนข้างจะสูง ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่น ๆ นะคะ การได้เงินแสนเนี่ยเป็นไปได้ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลาและประสบการณ์นะคะ เพื่อที่จะทำให้ได้ไปถึง rate ต่างๆ เหล่านั้น อย่างที่เรารู้กันดีนะคะว่าการทำงานในประเทศออสเตรเลียเนี่ย รายได้คือดีมากนะคะ แต่หลาย ๆ คนก็จะบอกว่าใช่ แต่ว่าค่าครองชีพมันก็สูงเหมือนกันนี่ แพทก็อยากจะบอกนะคะว่าใช่ค่าครองชีพสูง รายได้ดี แต่ว่ารายได้ที่เราได้รับนะคะ พอมาวัดกันแล้วเนี่ยมันสมเหตุสมผลอย่างมากนะคะ กับรายจ่าย รายได้ที่เราได้รับอะค่ะแล้วก็รายจ่ายอย่างเงี้ยค่ะสามารถที่จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพที่นี่นะคะ ซึ่งสามารถซื้อรถซื้อบ้านได้แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของการทำงานที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยก็คือเราจะได้ holiday pay แล้วก็ sick pay นะคะ ก็คือการทำงาน full time เนี่ยค่ะ ปีหนึ่งจะมี ห้าสิบสอง สัปดาห์ใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะหยุดได้ สี่ สัปดาห์นะคะ การหยุด สี่ สัปดาห์เนี่ยเราไม่ต้องไปทำงานเลย แต่เราก็ยังมีรายได้ที่เข้ามาอยู่เหมือนเราไปทำงานปกตินะคะ อันนั้นก็จะได้ในสิทธิ์ของ full time แล้วก็ part time นะคะ ซึ่ง part time เนี่ยเขาก็จะคิดตามระยะเวลาที่เราทำงานนะคะ ว่า สมมติเราทำงานแค่ครึ่งหนึ่งของ full time เนี้ยค่ะ เพื่อนๆก็จะได้ สอง สัปดาห์สำหรับ holiday pay นะคะ ส่วนในเรื่องของ sick pay นะคะ full time ก็จะได้ หนึ่ง ปีเป็นเวลา สิบ วันนะคะ แล้วเขาก็ยังจ่ายเงินให้เราเหมือนปกติด้วย แต่ว่าคนที่ทำงาน casual เนี่ยค่ะ ก็จะไม่ได้สิทธิประโยชน์ของการจ่าย sick pay แล้วก็ holiday pay นะคะ แต่เขาจะได้ค่าแรงที่มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ข้อดีของการทำงานในประเทศออสเตรเลียอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือแพทเนี่ยคิดว่ารัฐบาลที่เนี่ยค่ะ เขาดูแลประชาชนอย่างดีมากๆเลยนะคะ โดยถ้าเกิดว่าคุณหางานไม่ได้แล้วก็ ไม่มีงานทำอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเขาก็จะมีแบบการจ่ายเงิน Centrelink อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สามารถที่จะขอเงินได้ อันนั้นก็ประมาณ สามร้อย ต่อ week นะคะ ที่เป็นเงินไทยก็คงจะประมาณ หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน นะคะ ซึ่งอันนั้นก็คือ job seeker นะคะ แล้วในโควิดที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลก็ยังช่วยคนที่โดนหยุดงานนะคะ ซึ่งเขาก็จ่ายให้ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อ week นะคะ ซึ่งไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ค่ะ ที่เขาทำแบบนี้กัน แล้วตอนนี้อีกเหมือนกันที่ซิดนีย์เนี่ยมีโควิดอีกเขาก็โดนล็อกดาวน์กันอีกรอบนะคะ รัฐบาลก็ช่วยเหลือเหมือนกันค่ะ โดยการให้เงินถึง ห้าร้อย ดอลลาร์ต่อ week นะคะสำหรับคนที่โดนหยุดงาน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ออสเตรเลีย หรือว่าคนที่อยู่และทำงานในประเทศออสเตรเลียนะคะ Full time นะคะก็จะเป็นการทำงานที่ได้ชั่วโมงอย่างน้อยขั้นต่ำ สามสิบแปด ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั่วโมงที่ได้ทุกอาทิตย์นะคะ เวลาเราเซ็นสัญญา full time ส่วน part time เนี่ยก็จะเป็นชั่วโมงที่น้อยกว่า สามสิบแปด ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเขาจะการันตีว่าเราจะได้จำนวนเวลาเท่านี้ในทุกๆ week นะคะ casual เนี่ยจะมีชั่วโมงการทำงานที่ไม่เหมือนกันนะคะ ในแต่ละสัปดาห์ แล้วแต่ว่าเขาต้องการคนมาทำมากน้อยแค่ไหนนะคะ ว่ายุ่งมากอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ต้องหาคนมาทำงานเพื่อ cover อีกคนนึงซึ่งเวลามันก็จะได้ไม่เหมือนกันในแต่ละอาทิตย์นะคะ หางานในประเทศออสเตรเลียยากไหมนะคะ ก็แพทคิดว่าการหางานในประเทศออสเตรเลียไม่ยากนะคะ ถ้าเรามีประสบการณ์ เพราะว่าอย่างเช่นในโควิดอย่างเงี้ยค่ะแพทก็ย้ายงานมาสองงานแล้วนะคะ เพราะว่าแพทย้ายมาจากซิดนีย์แล้วก็มาบริสเบนใช่ไหมคะ แต่งานแรกมันไม่ใช่ตรงสายกับเรา เราก็เลยย้ายงานอีกอันนึง จะบอกว่าเขาก็จะเน้นที่ประสบการณ์มากกว่า ถ้าเราสามารถแสดงให้เห็นว่าเรามีความเชี่ยวชาญสามารถทำงานได้ในเรื่องนั้นๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีประสบการณ์นะคะ การหางานในปีแรกงานแรกๆอะค่ะ ก็จะค่อนข้างยากอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี connection หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การหางานนะคะก็จะมี สี่ แบบนะคะที่แพทคิดว่าแพทเคยทำมาหมดแล้ว ก็คือ หนึ่ง ก็คือการหาตามออนไลน์นะคะ เว็บไซต์ Facebook กลุ่มต่างๆนะคะ สอง ก็คือการสมัครแบบ walk in นะคะ ซึ่งเราชอบร้านไหนเราก็เอาเรซูเม่ของเราอะค่ะ ไปยื่นให้เขาได้เลยนะคะ อันที่ สาม ก็คือสมัครผ่านเอเจนซี่นะคะ ซึ่งในแต่ละสายวิชาชีพอะค่ะเขาจะมีเอเจนซี่ที่หาคนเพื่อให้ฟิตกับตำแหน่งนั้นๆนะคะเราเขาก็ส่งคนออกไปตามที่ต่างๆนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คืออันที่ สี่ ก็คือการหางานที่ได้จาก connection นะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะถามคนที่รู้จักหรือถามเพื่อนได้ในแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะสมัครงานในประเทศออสเตรเลียนะคะ ทุกคนจะต้องมีเรซูเม่เกี่ยวกับประวัติการทำงานและ skill ที่เรามีนะคะ ขั้นตอนการสมัครงานก็จะเริ่มต้นจากการยื่นเรซูเม่แล้วก็ cover letter นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเมื่อเขาเห็นว่าเรามีคุณสมบัติที่เขาต้องการนะคะ เขาก็จะส่งอีเมลหรือว่าโทรมาหาเรานะคะ เพื่อให้ไป interview ค่ะ ในการ interview เนี่ยจะมี หนึ่ง รอบหรือ สอง รอบหรือ สาม รอบ แล้วแต่แต่ละบริษัทนะคะ หลังจาก interview แล้วนะคะ บางบริษัทเนี่ยก็จะให้เราไป trial ค่ะ ซึ่งเป็นการทดลองงาน การทำงานในประเทศออสเตรเลียเนี่ยบางบริษัทเนี่ยอย่างถ้าเป็นเกี่ยวกับเราก็จะต้องทำ police check แล้วก็ work with children check ด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะประกาศผลเราหลังจากนั้นค่ะ หลังจากที่เราได้งานแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราอ่าน contract แล้วก็ sign contract นะคะ แล้วเราก็จะต้องกรอก tax form แล้วก็ super form ด้วยนะคะ ซึ่งใน contract นั้นนะคะ เขาก็จะกำหนดมาว่าเราได้ทำงานแบบไหน เราได้ชั่วโมงละเท่าไหร่ ปีละเท่าไหร่ เราได้ทำงานกี่ชั่วโมง เวลาไหนบ้าง หน้าที่คืออะไรนะคะ ซึ่งใน contract นะคะ ทุกครั้งเขาจะมีการกำหนด probation period ค่ะ ซึ่ง probation period คือระยะเวลาในการทดลองงานนะคะ ในแต่ละงานเนี่ยจะมีการกำหนด สาม เดือน หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีนะคะ จนกว่าเขาจะรับเราจริง เราจะได้ค่าจ้างตามปกติ แต่ว่าเขาจะประเมินว่าเราอยู่ในขั้นที่เขาต้องการไหมนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ถึงเกณฑ์ที่เขาต้องการนะคะ เขาสามารถที่จะไล่เราออกได้ culture การทำงานของคนในประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็จะถือคติ work life balance นะคะ อะไรคือ work life balance นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าทุกคนนะคะทำงานแต่ก็ยัง enjoy life อยู่ คนที่ออสเตรเลียนะคะ เขาจะให้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับ family time อย่างมากนะคะ การทำงานในประเทศออสเตรเลียเนี่ยค่ะ เน้นมากๆสำหรับการเป็น team work นะคะ ซึ่งแต่ละคนจะมีหน้าที่ของตัวเอง รู้จักหน้าที่ตัวเองแล้วก็ประสานงานกับกลุ่มนะคะ แบบอารมณ์ team player ซึ่งการทำงานในประเทศออสเตรเลียนะคะ จะค่อนข้าง diversity ค่ะ เพราะว่าการทำงานเนี่ยค่ะจะมีทุกเชื้อชาติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนออสซี่ คนเมกา South อเมริกา คนยุโรป Middle Eastern คนเอเชียนะคะ โดยส่วนตัวนะคะ แพททำงานในบริษัทฝรั่งมาประมาณ ห้า ปีกว่า ก็ยังไม่เคยโดน racist นะคะ จากเพื่อนร่วมงาน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมาทำงานในประเทศออสเตรเลียนะคะ แพทก็อยากจะให้เพื่อนๆวางแผนให้ดีค่ะ ศึกษาเกี่ยวกับวีซ่าต่างๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆหาหนทางให้เจอนะคะ คนไหนนะคะที่มาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้งานหรือว่าค่าแรงที่เราอยากได้นะคะ อยากจะให้เพื่อนๆสู้ค่ะ เพราะว่าแพทก็อยู่จุดนั้นมาก่อนนะคะ เคยโดนกดค่าแรง ปีแรกก็คือหางานที่เราอยากทำยากมากๆเลยนะ แต่ตอนนั้นก็ทำทำไปก่อนค่ะ เพราะว่าเราก็ถือว่าเราเก็บประสบการณ์แล้วอย่างน้อยเราก็ยังได้เงินนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานฟรี แต่พอเริ่มมีประสบการณ์นะคะ เราก็อย่ากลัวค่ะ เราก็เริ่มสมัครที่อื่นนะคะ จนกว่าจะเจองานที่เราชอบ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ แพทก็อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้แพทด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย